สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก .com คุณออมมาพร้อมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงวัยเรียนครับที่คุณออมแล้วก็เพื่อนๆต้องรับทราบข่าวร้ายกับการจากไปของเพื่อนที่เรียนด้วยกันหลังจากนั้นก็พบเจอเรื่องราวที่ทำให้คุณออมต้องนำมาเล่าเรื่องนี้ให้กับพวกเราได้ฟังกันครับเหตุการณ์ทั้งหมดย้อนกลับไปประมาณสัก15ปีที่ผ่านมาเรื่องของเพื่อนปีหนึ่งครับสวัสดีครับคุณออม
สวัสดีค่ะพี่แจ๊คแล้วก็พี่ๆทีมงาน The Ghost ทุกท่านค่ะ
ครับผมคุณออมตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหน
กรุงเทพค่ะ
อยู่ย่านไหนครับ
ประชาชื่น
แถวประชาชื่นนะฮะคุณออมเราเคยคุยกันแล้วหรือยังนะ
ค่ะ ไม่เคยค่ะครั้งแรกเลย
และปกติติดตามฟังรายการสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลักครับ
<laughs> ย้อนหลังค่ะ
ส่วนมากจะเป็นย้อนหลังเนาะ
ค่ะ
มาว่ากันถึงเรื่องนี้ครับคุณออมเหตุการณ์เนี่ยพาเราย้อนกลับไปประมาณสัก15ปีที่ผ่านมายังจำเรื่องราวทั้งหมดได้ดีนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นประสบการณ์ที่ว่าตรงกับเราเลย
โอเค
ค่ะ
เพื่อนปีหนึ่งที่ว่านี้เนี่ยไปเจออะไรมาครับคุณออม
ค่ะเล่าเลยนะคะ
ได้เลยครับ
ก็คือมีอยู่วันหนึ่งอะค่ะเราก็ไปเรียนตามปกติ
ครับ
ก็ค่ะแล้วทีนี้ก็ช่วงคาบเรียนช่วงเช้าอยู่ดีๆก็มีเพื่อนมาแจ้งข่าวร้ายว่าเพื่อนร่วมชั้นเราให้สมมุติชื่อว่าเอนะคะ
ครับ
เอประสบอุบัติเหตุ
อืม
รถล้มซึ่งทุกคนก็ตกใจค่ะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ปีหนึ่งอะค่ะก็ไม่เราก็มาทราบข่าวร้ายเร็ว
อืม
<laughs> ช่วงนั้นค่ะเพิ่งจะขึ้นปีหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เพื่อนก็มาแจ้งว่าเนี่ยช่วงบ่ายๆเย็นๆเนี่ยเราจะเตรียมตัวรวมตัวกันเพื่อว่าจะไปงานเอกันนะคะที่วัด
อืม ครับ
ซึ่งวัดกับมหาลัยอ่ะไม่ได้ไกลกันเลยใช้เวลาเดินทางประมาณครึ่งชั่วโมงก็ถึงอะค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็พอตกบ่ายเรียนเสร็จอะไรเสร็จแล้วปุ๊บแล้วก็เพื่อนๆรุ่นพี่ก็รวมตัวกัน
อืม
เพื่อที่จะออกเดินทางไปวัด
ครับ
แล้วก็มีเรื่องแปลกอยู่เรื่องนึงก็คือตอนนั้นมีรุ่นพี่ปี3ซึ่งเป็นผู้ชาย
อืม ครับ
เขามา ทักออมให้ออมอ่ะขึ้นรถไปกับเขา
อืม ครับ
ขึ้นรถในที่นี้คือมอเตอร์ไซค์นะคะ
อืม
ซึ่งเราก็ไปกับเขาโดยแบบงงๆมึนๆนะคะ
ครับ
แล้วก็ช่วงนั้นอาจจะไม่กล้าขัดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ค่ะเราก็ไปกับเขานะคะก็ รถก็ขับไปได้สักระยะหนึ่งอะค่ะเรารู้สึกว่าแบบมีลมตีหน้าเราอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วสักพักหนึ่งอะ ภาพเหตุการณ์นะคะ
อืม
ต่างๆอะมันก็เข้ามาในหัวออมอะค่ะ
อืม
ว่า ใช่ค่ะคือแบบตอนนั้นคือแบบเราตัวเย็นไปหมดเลยอะค่ะแล้วภาพต่างๆอะมันก็วิ่งเข้ามาในหัวเราอะว่า
อืม
เราจะเจอเหตุการณ์อะไรบ้างเราจะไปสถานที่ไหน
อ่า อ่า
ซึ่งมันชัดมากอะค่ะ
อ่า
แล้วออมตลอดทางออมก็ได้แต่นั่งคิดว่ากับตัวเองว่า อ๋อ ภาพเหตุการณ์ที่เราเห็นเนี่ยคือเราเคยฝันมาก่อน
อ่า อ่า
ค่ะแล้วทีนี้เราก็มานั่งลุ้นกับตัวเองอีกว่าเราจะเจอเหตุการณ์อะไรบ้าง
อ่า
สถานที่อะไรบ้างซึ่งต้องบอกก่อนว่า วัดนี้อ้อมไม่เคยไป
เดี๋ยวนะคุณออม
ค่ะ ค่ะ
ไหนลองเล่าภาพเหตุการณ์ที่บอกว่าตอนนั้นมันวูบเข้ามาในหัว ให้ฟังก่อนก่อนที่จะไปเจอของจริง
ค่ะก็ ค่ะออมนั่งข้างมอเตอร์ไซค์ไปอะค่ะ
อืม อืม
ใส่กระโปรงนะคะ
อืม
นั่งข้างไปแล้วก็ถือพวงหรีดไปด้วยค่ะ
อืม
ซึ่งในฝันอะ เราจำได้ว่าเราอะนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์ใครไปก็ไม่รู้
อืม
แล้วก็ไม่ได้ถือของอะไรไป
อืม
ฝันแค่ในความฝันอะจำได้ว่าเหตุการณ์เนี้ยเรากำลังจะไปวัด
อืม
แต่เราไม่ทราบด้วยว่าไปเพื่ออะไร
อืม
ค่ะก็คือ ความรู้สึกณตอนนั้นแต่คือเหตุการณ์ต่างๆตั้งแต่จอดรถติดไฟแดงเราจะเห็นผู้หญิงคนนี้
อืม อืม
นั่งคุยโทรศัพท์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันเหมือนในเหตุการณ์ในฝันทุกอย่างอะค่ะ
อืม ครับครับ
ค่ะ
อ่า
แล้วก็ทีนี้ระหว่างทางเราก็ได้แต่นั่งเงียบไปนะคะเพราะว่าเราก็ไม่รู้จะคุยอะไรกับรุ่นพี่เขาอะค่ะ
อ่า อ่าอ่า
เพราะว่าเราก็ไม่ได้สนิทกับเขาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะออมก็เลยมานั่งคิดว่า
อ่า
คงจะเป็น โชคชะตาที่ว่า
อ่า
จะต้องมาพบเจอเหตุการณ์นี้อะค่ะเพราะว่าเราไม่มีอะไรเลยที่จะต้องไปขึ้นรถเขาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ นั่นน่ะดิอืมอืมอืม
ค่ะ ก็คือทำให้ออมจะต้องมาเจอเหตุการณ์เนี้ยค่ะ
ครับ
พอภาพต่างๆมันเข้ามาในหัวปุ๊บ
อ่า
ออมก็มานั่งคิดแล้วว่า
อ่า
มานั่งลุ้นกับตัวเองอะค่ะว่าเราจะต้องเจอตรงนี้นะตรงนี้นะตรงนี้นะ
อ่า
พอใกล้จะถึง ทางเข้าวัดอะค่ะ
ครับ
มันจะอยู่ทางซ้ายมือเลยถนนก็คือ เป็นเส้นตรงปกติค่ะมันจะเหมือนเป็นซอยบ้านคนอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีวัด
อ่า ครับ
อยู่ในซอยบ้านคนนะคะ
อืม
ก็คือเข้าเลี้ยวซ้ายเข้าซอยไปก็คือจะเป็นถนนสองเลนแคบๆไว้สวนกันนะคะเข้าออก
ครับ อืม
ค่ะพอขับตรงมาตามทางได้สักระยะหนึ่ง ออมก็ทราบแล้วแหละว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
เพราะว่ามันเหมือนในฝันเราทุกอย่างเลยแล้วมันก็ชัดมาก
อืม ครับ
ขับตรงไปสักระยะหนึ่งในซอยก็คือจะเจอทางแยกสองทางซ้ายและขวา
อืม อืม
ออมก็ตามที่คิดเลยพี่เขาไปทางขวา
ครับ
ขับไปได้สักระยะหนึ่งประมาณ100 เมตร
อืม
พี่เขาก็จอดรถ ออมรู้แล้วแหละว่าเนี่ยมันซอยตัน
อืม
มันเป็นบ้านคน
ครับ
และภาพในฝันก็คือเป็นคุณลุง กำลังล้างรถยนต์อยู่อะค่ะ
อา
ฟองแบบกำลังขัดเลยอะค่ะ
ๆอา
ซึ่งก็เหมือน <laughs> ซึ่งมันก็เหมือนกันในฝันเป๊ะๆออมก็เลยชิงบอกพี่เขาก่อนให้สมมุติชื่อว่าพี่บีนะคะ
ครับ อืม
เราก็เลยอยากจะพิสูจน์อะไรด้วย
อืม
กับตัวเองว่า เราชิงบอกพี่เขาไปเลยว่า
อืม
พี่บีพี่บี พี่บีเชื่อไหมว่าเนี่ย มันซอยตันทางตัน
อืม
เนี่ยเป็นบ้านคนแล้ว
ครับ
วัดอะเลยมาแล้วก็คือจะอยู่ทางรั้วขวามืออะค่ะ
อืม
ซึ่งต้องบอกก่อนว่า เพิ่งมาทราบทีหลังว่า
อืม
ที่เราเข้าอะเราเข้าผิดซอยเรามาเข้าทางด้านข้างวัดอะค่ะซึ่งมันไม่ใช่ทางหน้าวัด
ครับ อืม
แต่ก็คือมันก็คือสามารถเข้าได้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดไม่ใช่คนพื้นที่ก็จะไม่ทราบว่าเนี่ยคือประตูรั้วหลังวัดอย่างเงี้ยค่ะ
อื อๆๆๆ ครับ
ออมก็เลยบอกพี่เขาไปว่าพี่เชื่อไหมว่าเนี่ยเป็นซอยตันมันเป็นบ้านคน แล้วพอออมพูดจบปุ๊บ พี่บีก็หันหน้ากลับไปถามคุณลุงท่านนั้นว่า
อืม
ลุงครับลุงครับวัดไปทางไหนครับ
ครับ
แล้วลุงเขาก็ตอบกลับมาว่า ไอ้หนูเนี่ย ซอยตันทางตันเป็นบ้านคน
อืมอืม ครับ
วัดเลยมาแล้วอยู่ทางตรงรั้วนั้นแหละขวามือซึ่งมันจะเป็นรั้วเหล็กอะค่ะและเป็นราง
อืม ซึ่งมันตรงกับทางที่เราบอกเมื่อกี้
หนักๆใช่ค่ะ
อาๆๆๆ
แล้วทีนี้ พี่บีเขาก็เลยหันมาบอกว่า
เออ
ออมพี่กลัวนะเนี่ย
เออ
ขนลุกไปหมดเลยออมรู้ได้ยังไง
ครับ เออๆ
ออมก็เลยบอกไปว่า ออมฝันแต่ฝันนานแล้ว
อา ครับ
ค่ะ ซึ่งเนี่ยเป็นบทพิสูจน์ได้ว่า
อืม
การที่ มันเนื้อเรื่องมันก็ยังดำเนินต่อไปตามในฝันเป๊ะๆไม่มีเปลี่ยนทั้งที่ออมพยายามจะพิสูจน์กับตัวเองแล้วว่า
อา ครับ
ถ้าเกิดเราชิงที่จะบอกเขาก่อนมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม
อืมๆ
ซึ่งมันก็ยังคงเป็นไปตามเดิมตามในฝันก็คือพี่บีก็ยังคงกลับไปถามคุณลุงท่านเดิมว่า
อาๆครับ
ลุงครับลุงครับวัดไปทางไหนครับซึ่งมันก็เหมือนในฝันเป๊ะอะค่ะ
อืมๆ ครับ
ค่ะพอเรากลับรถกลับไปปุ๊บก็เข้าไปทางรั้วตรงนั้นละค่ะ
อา
ก็ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพ
อา
แล้วพี่บีเขาก็เอาเรื่องเนี้ยไปเล่าให้เพื่อนๆรุ่นเพื่อนๆในคณะอะค่ะที่รออยู่ที่วัดแล้วบางส่วนนะคะเขาก็ไปเล่ากัน
ครับ ครับ อา
ค่ะเหตุการณ์ในฝันก็คือตัดจบที่ตรงนี้เลยเราก็มาทราบว่าอ๋อในฝันเนี่ย
อา
คือเรามางานเพื่อนเอนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา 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 ครับ
ค่ะ วันถัดมาเราก็มาทรา
อืม ครับ
บเหตุการณ์เพิ่มเติมสาเหตุเพิ่มเติมว่า
อืม
สิ่งที่เอ ประสบอุบัติเหตุเกิดจากการเฉี่ยวชนกันเองกับเพื่อนเขาอะค่ะที่อยู่ในแถวบ้านเขาอะค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็เป็นในคืนวันเกิดเขาที่เขากลับมาจากงานเลี้ยงฉลองวันเกิดของเอเอง
อืม อืม
ค่ะเอก็ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตภายในซอยนั้นนะคะ
ครับ
ที่ว่าเป็นซอยทางเข้าวัดอะค่ะ
อืมอืมอืม
ค่ะตรงจุดนั้นเลย
ครับ อืม
แล้วก็อีกเรื่องนึงคือ เพื่อนของเอ
ครับ
ที่ ขับไปด้วยกันแล้วเกิดการเกี่ยวรถแล้วก็รถล้มไปด้วยกันเนี่ยค่ะให้สมมติชื่อว่าซี
ครับ อืม ครับ
ค่ะซีอ่ะนอนอาการก็หนักเหมือนกันนะคะก็นอนอยู่
อืม
โรงพยาบาลหลายคืนอยู่
ครับ
พออาการดีขึ้น
อา
อาการฟื้นตัวดีขึ้นเขาก็มาเล่าให้คุณแม่ของเอฟังว่า มีอยู่คืนนึง
อา
ซีระหว่างที่ซีนอนพักฟื้นอยู่อะค่ะแต่ซีไม่ทราบเหตุการณ์นะคะว่าเพื่อนของตัวเองอะ
ครับ อืม
ไม่อยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เพราะเขาก็อาการหนักเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซี อาการดีขึ้นมาเล่าให้คุณแม่ของเอฟังว่า
อืม
มีอยู่คืนนึง เออะมายืนอยู่ข้างๆเตียง
อืม
ด้วยสีหน้านิ่งเฉยไม่พูดอะไรเลย
ครับ
แต่ซีเขาก็ได้แต่มองอะค่ะเพราะว่าเขาก็ไม่ทราบว่าเพื่อนต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าหายดีแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม อา
แต่อยู่ๆอะค่ะเออะก็จับมาที่แขนข้อมือของซีอะค่ะ
อา
ค่ะ แล้วก็ดึงร่างของซีอะลุกขึ้นจากเตียง
อา
แล้วก็เดินทะลุประตูออกมาค่ะ
ครับ
ค่ะมาโผล่อีกทีนึงอะก็คือจะเป็นทุ่งนา
อืม
แต่เอค่ะก็ยังคงจับมือของซีอยู่นะคะเขาไม่ได้ปล่อยเลย
ครับ
ค่ะแล้วข้างหน้าของเอกับซีอ่ะก็คือจะเป็น เขาจะเรียกว่าอะไรคะยมทูตเหรอคะที่ว่าเป็น
อืมอืม
นุ่งเป็นผู้ชายร่างกายกำยำอะค่ะผิวดำแดงนุ่มนุ่งโจงกระเบนนะคะสีแดงถือหอกเดินนำหน้าอยู่แล้วก็คือทิ้งระยะห่างอยู่ข้างหน้าค่ะ
ครับ อืมอืม ครับ อืม
ค่ะซึ่งซีอ่ะเขาก็เริ่มมี เขาเรียกว่าอะไรนะเริ่มรู้สึกตัวแล้วว่า
อา
เอน่าจะไม่ใช่เพื่อนที่ว่ามีชีวิตแล้ว
ครับ อืม
น่าจะเสียชีวิตแล้วและต้องการเอาเขาไปอยู่ด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
อืมอืม
เอไม่พูดอะไรเลย
อืมอืม
ได้แต่จับมือซีไว้แน่น
ครับ
ซีก็เริ่มใจไม่ดีเขาก็ร้องแบบเหมือนอ้อนวอนนะคะให้เอปล่อยมือเขา
อา ครับ
ค่ะแต่คือเอก็ไม่ปล่อยอะค่ะ แล้วซีเขาก็กลัวไหนจะกลัวท่านยมทูตท่านจะหันเหมือนแบบหันกลับมามองเขาว่าแบบ
อืม ครับ
เขาก็กลัวด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อาๆ
ไม่ทัน สิ่งที่คิดอะค่ะก็เกิดขึ้นจริงๆก็คือท่านยมทูตอะ
อา อา ครับ
เขาหันมาที่ A กับ C ที่เดินตามท่านอยู่
อา ครับ
ท่านก็ชี้หน้า C แล้วก็พูดกลับมาว่า เองมาทางไหนให้กลับไปทางนั้นยังไม่ถึงเวลาของเอง
อืม ยังไม่ถึงเวลายังไม่ถึงคาดอืมอืม
ใช่ค่ะเอเขาก็เลยค่อยๆคลายมือออกจากซีแต่คือจากสีหน้านิ่งเฉยนะคะ
ครับ อืม ครับ
เออ่ะเขากลับแบบทำหน้าเศร้าอะค่ะซึ่ง
อืม
แล้วหลังจากเหตุการณ์นั้นนะซีเขาก็ตื่นออกมาจากฝันนั้นนะคะ
ครับ
ค่ะก็คือต้องบอกบุคลิกของเอก่อนเขาเป็นผู้ชายเรียบร้อยอะค่ะพูดจาสุภาพ
อืม ครับครับ
ค่ะก็คือเหมือนแบบ เพื่อนเขาก็เสียใจด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยที่ว่า
อืมอืม
ไปฉลองด้วยกันแล้วก็มาประสบอุบัติเหตุอย่างเงี้ยค่ะ
ครับอืม
ค่ะแล้วก็มีเก็บตกนิดนึงสุดท้ายแล้วก็คือเป็นเกี่ยวกับ
อืม
เหตุการณ์หลังจากงานเอสิ้นสุดไปประมาณเดือนสองเดือนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ระหว่างพักคาบเรียน เราก็จะมานั่งกันที่ซุ้มม้านั่งอะค่ะที่มหาวิทยาลัยมีทั้งรุ่นพี่รุ่นน้อง
อา ครับ
แล้วก็มีรุ่นพี่ปีห้าเขาจะ เข้ามาเก็บงานมาแก้ไขงานเพื่อที่จะแบบให้จบอะค่ะ
อา
ให้ผลงานเราเสร็จแล้วก็จบอะค่ะ
ๆครับ
เขาได้เดินมาที่ซุ้ม แล้วก็มาถาม พวกที่นั่งอยู่เนี่ยค่ะเพื่อนๆในคณะว่า
อืม
เห็นเอไหม
อืม
เอมันหาของเจอหรือยัง
ครับ
ซึ่งทุกคนก็หันคือ รุ่นพี่ก็ค่อนข้างที่จะพูดเสียงดังอะนะคะทุกคนเขาก็หันกลับมาเพราะว่ามีเออะสองคนหมายถึงชื่อนะคะ
อืมๆ
ชื่อเหมือนกันสองคนมีเอเล็กกับเอใหญ่
ครับ
ซึ่ง แยกกันตามขนาดตัวนะคะ
อืมๆๆ
ตามขนาดรูปร่าง ซึ่งทุกคนเขาก็ให้ความสนใจไปที่รุ่นพี่ปีห้าแล้ว
ครับ
ทุกคนก็ถามว่าเห็นใครนะ
อา
รุ่นพี่ปีห้าก็บอกว่า เอไง
อา
ก็คือก่อนหน้านี้เขาอะรุ่นพี่ปีห้าเขานั่งแก้ไขงานเขียนแบบอยู่ในห้องเรียน
อา ครับ ครับ
ถ้าเกิดระหว่างคาบเรียนไม่มีเรียนห้องเรียนจะว่างอะค่ะเขาก็เลยเข้าไปนั่งแก้ไขงานเงียบๆอยู่ในห้อง
อืมอืม
แล้วระหว่างนั้นน่ะเขาก็ยุ่งๆรีบแก้ไขงานเพื่อที่จะให้อาจารย์เขาตรวจแล้วก็มาแก้ไขอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เขาก็เห็นเออะ เดินเข้ามาในห้องแต่ว่ามันนั่งอยู่ข้างหลัง
อืม
แถวหลังเขาอะค่ะแต่เขาก็ไม่ได้สนใจเพราะว่าเขาก็พะวงอยู่กับงานของเขาแต่เขาก็บอกว่าได้ยินเสียงเออะพูดบ่นพึมพำพึมพำ
ครับ ครับ อ่า อ่าอ่า
แต่เขาก็ไม่ได้สนใจอีก
ครับ
แต่พอมาจับใจความได้ก็คือ เอถามหาสเก็ต
อืม
กระดานสเก็ตภาพว่ารุ่นพี่เห็นของผมไหม
อืม
ซึ่งรุ่นพี่ก็บอกไปว่าบอกปัดๆไปว่าไม่เจอเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
แล้วเอก็นั่งได้สักพักหนึ่งแล้วเขาก็เดินออกประตูไปอะค่ะ
อืมอืม
เป็นจังหวะที่ว่ารุ่นพี่อะเขาแก้ไขงานเสร็จพอดีเขาก็เลยเดินตามเอออกมาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
จนมาถึงที่เป็นเหตุการณ์ที่ว่ารุ่นพี่เขาเดินมาที่ซุ้มคณะ
อืมอืมอืมเขามาถามหา
แล้วเขาเห็นพวกเรานั่งกันอยู่เขาเลยถามว่า
ครับ
มีใครเห็นเอไหมเอมันหาของเจอหรือยัง
อืม ครับ
ซึ่งทุกคนก็ถามย้ำอีกว่าเห็นใครมานะรุ่นพี่ก็ย้ำอีกว่าก็เอไง
อืม ครับครับ
จากที่นั่งกระจายกันตามซุ้มมานั่งอะค่ะ
อืม
ก็กูกันเข้ามาที่รุ่นพี่คนนี้ว่าเอไหน
อืม
เอเล็กไง คือทุกคนก็บอกว่า เออพี่คงเจอดีแล้วแหละเพราะปกติอ่ะเขามาเรียนกันน่ะไม่มีใครเคยเจอเลยนะ
อืม ครับ
พอพี่มาพี่เขาก็เจอเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า
ค่ะเรื่องก็เป็นเนี่ยค่ะจบที่ตรงนี้เลยอะค่ะ
อ่ะโอเคคือเรื่องนี้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับมันแยกเป็นสองประเด็นก่อนประเด็นที่คุณออมเล่าเนี่ยพูดถึงเพื่อนคนเนี้ยคุณเอที่เป็นเพื่อนปีหนึ่งด้วยกันปรากฏว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต มันก็จะมี part ของเขา มี part ของเขาพูดถึง เรื่องของเหมือนกับจิตของเขาอ่ะยังคงทำงานอยู่ยังคงมาที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้อยู่นะครับจากเพื่อนที่ประสบอุบัติเหตุด้วยกันก่อนก็หลังจากที่ฟื้นมาก็มาเล่าให้ฟังว่าก่อนที่เหมือนกับก่อนที่ A จะเสียไปอ่ะเขาก็ฝันเหมือนกันฝันว่ามีเหมือนกับยมทูตเนี่ยมาเอาตัวมาพาทั้งสองคนนี้ไปแต่ตัวของเขาเนี่ยได้กลับมานอนที่เตียงที่เดิมเพราะยมทูตบอกว่า ตัวของคนเนี้ยคุณซีอ่ะยังไม่ถึงคาดแต่คุณ A อ่ะถึงคาดแล้วคุณ A ก็เลยไปกับ ยมบาลยมทูตตรงนั้นถูกไหมคุณออม
ค่ะใช่ค่ะ
หลังจากนั้นตัวของคุณ A ก็เสียไปนั่นคือหนึ่ง part แล้วก็รวมไปถึงเหตุการณ์เมื่อกี้ที่คุณออมเล่านะครับที่เหมือนกับพี่ ที่เขาไม่รู้ข่าวคุณ A เสียชีวิตอ่ะเขาเห็น A ยังคงมาใช้ชีวิตอยู่ในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ นะครับซึ่งเหตุการณ์แบบเนี้ยมันจะเกิดขึ้นนานเท่าไหร่อันนี้ไม่รู้ ที่มีคนเห็น A อยู่แบบนี้แต่เรื่องที่คุณออมเล่ามามันมีอีกประเด็นหนึ่ง นะครับประเด็นที่คุณออมบอกว่าเดี๋ยวต้องถามคุณออมก่อนคุณออมฝันว่าไปวัดวัดเนี้ยก่อนหน้าที่ A จะเสียชีวิตเนี่ยนานแล้วหรือยัง
อืมประมาณ <tsk> ไม่เกินเดือนนะคะ
โหก็ถือว่านานพอสมควรเหมือนกันนะในฝันเนี่ยเราฝันว่าเรากำลังเดินทางไปที่หนึ่งแล้วปรากฏว่าไอ้จุดหมายปลายทางเนี่ยมันคือวัด
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเราตื่นขึ้นมาเราก็คงไม่ได้คิดอะไรว่าเมื่อคืนฉันฝันอะไรวะ
ใช่ค่ะ
จน
ใช่ค่ะ
กระทั่ งมันผ่านมาเดือนนึงมันก็เข้ามาที่เหตุการณ์นี้ครับเพื่อนคนนี้เสียชีวิตแล้วตัวของคุณออมกับเพื่อนๆหลายๆคนจะต้องไปงานศพเพื่อน ปรากฏว่าระหว่างทางไปวัดวัดเนี้ย คุณออมเหมือนมันมีภาพฟื้บเข้ามาในหัวว่าเฮ้ย เหมือนฉันเคยมาที่นี่แล้วแต่ถ้าเรามองเรื่องของเดจาวูถ้าเป็นเดจาวูเนี่ยมันจะแป๊บเดียวจริงๆนะ มันจะเป็นแค่ช่วงระยะเวลาสั้นถึงสั้นมากๆ แต่ที่คุณออมเล่าให้ฟังเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ทั้งเหตุการณ์ จากการเดินทางไปถึงที่วัดวัดเนี้ยซึ่งมันตรงกับความฝันที่คุณออมเคยฝันเอาไว้เมื่อเดือนที่แล้ว
ค่ะ
เป๊ะๆเลยทุกอย่างเลยถูกไหม
ใช่ค่ะ
ไปกับใครก็ไม่รู้แล้วไปก็ไปผิดทางปรากฏว่าไปเจอลุงล้างรถ
ใช่ค่ะ
คนที่ไปด้วยก็ไปถามเหมือนกับในฝันทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
ผลสุดท้ายเข้าไปอ๋อแต่ในฝันเนี่ยไม่ได้ไปถึงจุดหมายปลายทางก็คือในฝันไม่ได้บอกว่าไปที่วัดนี้ทำไมแต่ความเป็นจริงคือตัวของคุณออมมาที่วัดวัดนี้เพราะเพื่อนเสีย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็ขอค่ะ
ตัวคุณออมเป็นคนมีเซนส์อยู่แล้วเปล่า
อืจะเป็นคนเห็นนะคะแต่ว่าไม่บ่อยแล้วก็ฝันค่ะ
อืม อืม อืม
แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่ตรงก็หลายครั้งอยู่อะค่ะ
แสดงว่าฝันแบบนี้แล้วมันตรงกับความฝันหลายครั้ง
ค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็อีกขอออมข้ามไปนิดนึงอะค่ะ
ครับ
ก่อนหน้าที่เพื่อนจะเสียอะค่ะ
อืม
มันจะมีลาง
ครับ
บอกเหตุอย่างที่เขาว่าค่ะออมจำได้เลย
อืม ครับ
วันพฤหัสอยู่ดีๆเพื่อนเออะค่ะเออะอยู่ดีๆเขาก็พูดขึ้นมาว่า
อืม
วันเนี้ยอยากจะให้เพื่อนๆน่ะ
อืม
ไปฉลองวันเกิดให้ตัวเขาเองล่วงหน้าได้ไหมเพราะว่าวันเกิดของเขาอะเขาจะไม่อยู่
อืม อืม
ซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดอะไรอะค่ะเราไม่ได้คิดเรื่องแบบ
อืม
มันจะเป็นลางบอกเหตุหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะจำได้เลยวันนั้นเป็นวันพฤหัส
อืมอืม ครับ
ซึ่งตกเย็นเรียนเสร็จปุ๊บเราก็ไปสังสรรค์กันปกติ
อืม
แต่เพื่อนมาประสบอุบัติเหตุคือวันเสาร์
ครับ
คือวันเกิดของเขาอะค่ะ
อื ม เหมือนกับตัวของคุณออมมีเซนส์นะ มีเซนส์ไกลๆอยู่เหมือนกัน ก็ต้องดูหลายๆเหตุการณ์ว่าเฮ้ยไอ้เซนส์ที่เรามันมีความสัมผัสก่อนหน้านี้เนี่ยมันไปตรงกับเหตุการณ์อะไรบ้าง
ค่ะ
นะครับโอเคคุณออมนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะคุณออมนะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากๆคุณออมที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะครับ
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบพระคุณครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ หลังจากที่รับชมรับฟังจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก .com สวัสดีครับ